มาถึงบทที่ เก้า นะครับ หัวข้อเรื่อง crossover breakout setup บทนี้เขาจะพูดเรื่อง crossover setup แต่จะใช้งานร่วมกับ continuation setup เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดว่าหน้าตาของการใช้งานร่วมกันเนี่ยเป็นยังไง ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องรู้จักคำว่า trend cycle ก่อน ผู้เขียนบอกว่าราคาจะเริ่มเคลื่อนที่ตรงข้ามกับเทรนคือพูดง่าย counter trend นะครับสวนเทรนจนกระทั่ง อี เอ็ม เอ สามเนี่ยเริ่มตัดกับ อี เอ็ม เอ หก ในทิศทางตรงข้ามกับ อี เอ็ม เอ สิบแปด จุดนี้เป็นจุดที่เราต้องโฟกัส เราเรียกว่า crossover แต่เป็น crossover แบบ counter trend เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่อง crossover setup แล้วก็ entry rule นะครับ อี เอ็ม เอ สาม อี เอ็ม เอ หก แล้วก็ อี เอ็ม เอ สิบแปด ระบบเทรดที่ใช้ อี เอ็ม เอ ทั้ง สาม เส้น กลับไปทบทวนอีกทีหนึ่งโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟเพื่อนๆจะเข้าใจมากขึ้น ในรูปนะครับ ให้เพื่อนโฟกัสตรงนี้เนาะ ราคาเป็นเทรนขาลงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ สักพักหนึ่ง อี เอ็ม เอ สาม สีเทานะครับ cross over ตัดกับ อี เอ็ม เอ หก เส้นสีฟ้า จังหวะที่ตัดเนี่ยแท่งเทียนปิดแท่งละ แล้วก็ อี เอ็ม เอ สอง เส้นตัดกัน แท่งที่ปิดแท่งเนี่ยเราเรียกว่า trigger bar สังเกตนะครับว่าเทรนใน long term เนี่ยเป็นเทรนขาลง แต่ว่า อี เอ็ม เอ สาม ตัด อี เอ็ม เอ หก ขึ้นละ เป็น short term trend เนี่ยเป็นขาขึ้นละ แต่มันยังสวนกับเทรนที่เป็น long term trend เพราะฉะนั้นเราเรียกจุดนี้ว่าจุด counter trend แท่งสีเขียวคือ trigger bar จำได้ใช่ไหมครับ อี เอ็ม เอ สาม ตัด อี เอ็ม เอ หก ขึ้น เกิดเป็นแท่ง trigger bar สังเกตว่าราคาปิดของแท่ง trigger bar เนี่ยปิดสูงกว่า อี เอ็ม เอ สิบแปด ละ นี่คือการเทรด counter trend ในช่วงที่จะเป็นช่วง continuation หลังจาก counter trend แล้วเนี่ยมันจะเริ่มวิ่งไปในเทรนที่มันควรจะวิ่งละ ตอนแรกเป็นเทรนขาลงใช่ไหมครับ counter trend ขาลงก็คือเทรนขาขึ้น จังหวะที่เราเทรด counter trend เนี่ยเราจะเทรดเป็นช่วงเริ่มต้นเทรนขาขึ้น โอเคนะครับ ค่อยๆดูนะ สาม ตัด หก ขึ้น เกิดเป็น trigger bar เพื่อนๆตั้ง buy stop ไว้ที่ high ของ trigger bar แล้วก็ stop loss อยู่ที่ low ของ trigger bar สังเกตนะ ถ้าโดยปกติเราจะไม่เทรดในกรณีนี้ใช่ไหมครับจำได้ไหม ลองย้อนกลับไปครั้งแรกๆเนี่ย ถ้า counter trend เราจะไม่เทรด แต่บางกรณีที่เป็นจุดเริ่มต้นเทรนหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ counter trend เกิดเป็น trigger bar และ trigger bar เนี่ยปิดอยู่สูงกว่าหรือต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สิบแปด ในทิศทางที่ counter trend โอเคนะครับ จากรูปเนาะ เป็นเทรนขาลง อี เอ็ม เอ สาม ตัด หก ขึ้นละ แล้วก็ trigger bar ปิดอยู่สูงกว่า อี เอ็ม เอ สิบแปด เราก็เข้าเทรด buy order ตามนี้นะครับ ไปดูสักหนึ่งตัวอย่างจะเข้าใจมากขึ้น เทรนด์ก่อนหน้าเป็นเทรนด์ขาลงโอเคนะครับ อี เอ็ม เอ สาม อี เอ็ม เอ หก แล้วก็ อี เอ็ม เอ สิบแปด เรียงกันเป็นเทรนด์ขาลง สักพักหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือ อี เอ็ม เอ สาม ตัด อี เอ็ม เอ หก ตัดขึ้นใช่ไหมครับ แต่ยังอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สิบแปด เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุด counter trend เกิดเป็น trigger bar ราคาปิด ปิดอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สิบแปด จุดนี้เราเรียกว่า crossover breakout ราคา breakout อี เอ็ม เอ สิบแปด ขึ้นไปใช่ไหมครับ และก็เป็นจุดเริ่มต้น continuation setup ก็คือจะเป็นจุดเริ่มต้นของเทรนขาขึ้นละ เพื่อนๆก็ buy stop ที่ high ของ trigger bar แล้วก็ stop loss อยู่ที่ low ของ trigger bar โอเคนะครับ พอเห็นภาพเนาะสองตัวอย่างละ ผู้เขียนสรุปอีกครั้งนะครับ long entry กรณีที่เพื่อนๆ buy เนาะ อี เอ็ม เอ สาม cross อี เอ็ม เอ หก cross ขึ้น โอเคนะครับ และที่สำคัญเนี่ย ราคาปิดของแท่ง trigger bar เนี่ย จะต้องตัด อี เอ็ม เอ สิบแปด ขึ้นด้วย จุดเข้าเทรดของเพื่อนๆก็ buy stop ที่ high ของ trigger bar แล้วก็ stop loss ก็อยู่ที่ trigger bar low โอเคนะครับ กรณีที่ long exit ก็คือจุดที่เราจะ exit กรณี buy นะครับ ก็เหมือนเดิม ถ้า อี เอ็ม เอ สาม ตัดกับ หก ตัดลงเมื่อไหร่เราก็ออกเลย เช่นเดียวกับกรณีที่เพื่อนจะเข้าออเดอร์ในลักษณะ sell order นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ อี เอ็ม เอ สาม ต้องตัด อี เอ็ม เอ หก ลง ในขณะเดียวกันแท่งราคาที่เป็น trigger bar เนี่ยจะต้องปิดต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สิบแปด จุดเข้าเทรดก็คือ sell stop ที่ low ของ trigger bar และ stop loss อยู่ที่ high ของ trigger bar กรณีที่เพื่อนๆจะ exit กรณี sell นะครับ ก็ อี เอ็ม เอ สาม ตัดกับ หก ตัดขึ้นปุ๊บ เพื่อนๆก็ปิด order sell ได้เลย ผู้เขียนบอกว่าส่วนใหญ่ที่เขาจะเข้าเทรดในลักษณะนี้ เขาจะใช้ร่วมกับ เอ็ม เอ ซี ดี breakout เดี๋ยวเราจะพูดกันอีกทีว่า เอ็ม เอ ซี ดี breakout เนี่ยเขาเทรดยังไง trick ของการเทรดนะครับ ผู้เขียนบอกว่า กรณีที่เพื่อนๆ crossover breakout อันนี้เขาพูดถึงหุ้นเนาะ จะทำกำไรได้ดีกว่ากรณีที่พูดง่ายคือ crossover breakout ขา buy เนี่ยจะกำไรจะทำกำไรได้ดีกว่าขา sell นี่คือหุ้นนะ ย้ำอีกที นี่คือการเทรดหุ้น สอง ผู้เขียนบอกว่าให้เทรด breakout ในกรณีที่เป็นจุดกลับตัวครับ พูดง่ายคือ counter trend เดิมเพื่อจะเริ่มต้นเทรนด์ใหม่ สาม สี่ ห้า หก เนี่ยจะค่อนข้างจะเป็นเรื่องของตลาดหุ้นแล้วเนาะ ผมข้ามไปเลยแล้วกัน แต่ประมาณคร่าวๆ คือ trick of the trade เนี่ยที่เขาบอกคือ trade crossover ในกรณี buy กำไรดีกว่า sell แล้วก็ trade crossover breakout เนี่ยเราจะเริ่มเริ่มต้นเทรดตอนที่ counter trend เดิม แล้วก็เริ่มต้นเทรนด์ใหม่ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ สังเกตเนาะ อี เอ็ม เอ สาม ตัด หก ตัดลงนะครับ ในขณะที่เทรนด์ก่อนหน้าเนี่ยเป็นเทรนด์ขาขึ้น แต่จุดที่เราเทรดเนี่ยเป็น counter trend และราคาปิดของ trigger bar เนี่ยอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สิบแปด เพื่อนๆก็ตั้ง sell stop order อยู่ที่ low ของ trigger bar และราคาก็ไหลลงเรื่อยๆ อ่ะเขาไม่ได้พูดถึงกรณีออกเนาะเขาพูดถึงเข้าอีก trade setup หนึ่งนะครับ สังเกตว่าตรงนี้เป็นเทรนขาลง อี เอ็ม เอ สาม ตัด อี เอ็ม เอ หก ขึ้น และ trigger bar ปิดอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สิบแปด เพื่อนๆก็ตั้ง buy stop order ที่ high ของ trigger bar แล้วก็ stop loss อยู่ที่ low ของ trigger bar โอเคนะครับ นี่คือหุ้น Google นะ Google นะครับ อีกอันหนึ่ง Apple นะครับเหมือนกัน อันนี้เป็นเทรนขาลงเนาะ จุดที่เป็น counter trend คือ อี เอ็ม เอ สาม ตัด อี เอ็ม เอ หก ขึ้น แล้วก็ trigger bar ปิดอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สิบแปด เพื่อนๆก็ตั้ง buy stop order ไว้ที่ high ของ trigger bar และกรณี short หรือกรณี sell นะครับ หลักการเดียวกัน เทรนก่อนหน้าเป็นเทรนขาขึ้น แล้วก็ อี เอ็ม เอ สาม ตัด อี เอ็ม เอ หก ลง พร้อมกับ trigger bar เนี่ยปิดต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สิบแปด เพื่อนๆก็ตั้งเป็น sell stop order ที่ low ของ trigger bar โอเคนะครับ นี่คือตัวอย่างเนาะ คือผู้เขียนเขาค่อนข้างมั่นใจเทคนิคการเทรดแบบนี้มากๆเลย เขาพูดถึงว่า win rate เนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเพื่อนสามารถบริหารการเทรดคือ trade management ที่ดีๆ นิดนึงเนี่ย เพื่อนๆทำกำไรได้สบายเลย อันนี้คือกรณีของตลาดหุ้นนะครับ เพื่อนๆต้องประยุกต์ในกรณีของตลาด Forex เรา Benefit นะครับ ประโยชน์ของกลยุทธ์นี้ที่เขามองว่ามีประโยชน์มากๆเลยเนี่ยคือเรื่องการเทรด continuation ร่วมกับ momentum พูดง่ายคือถ้าเทรนมาแล้วก็มี momentum เนี่ยราคาก็จะวิ่งได้ไกล แล้วเพื่อนก็จะเทรดทำกำไรได้ค่อนข้างดีโอเคนะครับ ย้ำอีกทีนะ ผู้เขียนพูดถึงเรื่องตลาดหุ้น แต่เราก็ต้องมาประยุกต์กับตลาด Forex เพื่อนๆต้องไปลอง test ลองทดสอบดู กรณีทั่วๆไปเนี่ยก็ทำกำไรได้ครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าในกรณีของที่เขาพูดถึงเนี่ยจะถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไหมผมไม่ชัวร์เหมือนกัน ทดลองดูโอเคครับ ลอง backtest ดู ก็ในรูปก็เหมือนกันครับ ผมเริ่มจากนี้เนาะ ตอนแรกก็เป็นเทรนขาลงสั้นๆ ใช่ไหมครับ counter trend ราคาปิดอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สิบแปด ก็เปิด order buy เช่นเดียวกันเป็นเทรนขาขึ้นสั้นๆ counter trend ราคาปิดอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สิบแปด ก็เปิด sell order sell stop order ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ counter trend buy stop order counter trend sell stop counter trend buy stop ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเขาเทรดหุ้น ไอ บี เอ็ม ใน time frame ห้า นาทีโอเคเนาะเพื่อนๆจำเรื่อง time interval ได้นะครับ time interval หรือ time frame คือเรื่องเดียวกัน period คือคนละเรื่อง period คือจำนวนแท่งของ time interval หรือ time frame นั่นเอง กลับไปทบทวนบทแรกๆเนาะผมสอนไปแล้ว สิ่งเดียวที่เขาบอกว่าอาจจะไม่ค่อยโอเคด้วยเทคนิคนี้การเทรด counter trend คือ กรณีที่เพื่อนๆเจอตลาดที่เป็นลักษณะ consolidation หรือว่า sideway ระยะยาว เพื่อนๆอาจจะไม่สามารถทำกำไรได้ แล้วก็อาจจะขาดทุนอยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นสิ่งจำเป็นมากๆที่เพื่อนๆต้องมีคือเรื่อง money management โอเคนะครับ แต่ในรูปนี้ก็ยังทำกำไรได้แต่ว่าอาจจะเป็นกำไรสั้นๆ คือถ้าเพื่อนเทรดลักษณะ counter trend เนี่ยอย่าไปคาดหวัง R ratio สิบ เท่า สิบห้า เท่า คงเป็นไปไม่ได้ อย่างมากก็อาจจะ หนึ่ง เท่า สอง เท่า สาม เท่าประมาณนี้นะครับ มาถึงเรื่อง Basic Entry Signal Improvement ก็คือการปรับปรุงในกรณีที่ใช้สัญญาณลักษณะ อี เอ็ม เอ สาม เส้นในการเข้าเทรด สิ่งที่ผู้เขียนพูดถึงเนี่ยเขาเอามาใช้ร่วมกับ เอ็ม เอ ซี ดี โอเคไหมครับ ใช้ อี เอ็ม เอ สาม หกสิบแปด ร่วมกับ เอ็ม เอ ซี ดี เซตค่า สิบสอง ยี่สิบหก เก้า เป็นค่า default ครับ เรามาดูจากรูปนะครับ ตัวอย่างเขาก็เทรด counter trend เป็น sell stop order ใช่ไหมครับ แล้วก็ confirm ร่วมกับ เอ็ม เอ ซี ดี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ต่ำกว่า zero line โอเคครับ เรา set level ของ เอ็ม เอ ซี ดี เป็น level ศูนย์ด้วย เส้น signal เนี่ยอยู่ต่ำกว่า level ศูนย์ แล้วก็สัญญาณจาก อี เอ็ม เอ เนี่ยเป็นสัญญาณ sell order เพื่อนๆก็สามารถเปิด sell order ได้เลย อันนี้คือการใช้งานร่วมกันระหว่าง อี เอ็ม เอ สาม เส้นและ เอ็ม เอ ซี ดี โอเคนะครับ อีก pattern หนึ่งที่เพื่อนต้องทำความรู้จักเราเรียกว่า V pattern V pattern นะครับ สังเกตนะ V pattern คืออะไร จากรูปนะครับ อันที่ หนึ่ง คือเกิด trade setup แต่เราตั้งเป็น buy stop ราคาไม่ trigger พูดง่ายคือราคาไม่แตะโดน sell stop นะครับ แล้วถัดมาก็เกิด trigger bar แท่งใหม่ แท่งที่ สอง ราคาก็เคลื่อนที่ไปชน buy stop เกิดเป็น buy order แล้วราคาวิ่งขึ้นไปสักพักหนึ่ง แล้วก็กลับตัวลงเป็น sell order ลักษณะที่กลับตัวในแท่งที่สามเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดีนะครับ แท่งที่สามเนี่ยท่านเพื่อนนับจาก trigger bar เป็นแท่งที่ สาม ย้อนกลับไปแท่งที่ สอง แท่งที่ หนึ่ง แท่งที่ สอง จะเป็น lower low จากแท่งที่ หนึ่ง แท่งที่ สาม จะเป็น lower low จากแท่งที่ สอง สังเกตนะครับ มันจะมี lower low ทั้งหมด สาม แท่ง จะเกิดเป็น lower low คือราคาจะไหลลงมา สาม แท่งเนี่ยจะเป็น lower low ไล่ลงมาเรื่อยๆ ลักษณะเนี้ยจะเรียกว่า V pattern อีกทีนะครับ หนึ่ง กับ สอง เนี่ยไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องดูก็ได้ จริงๆ ไม่ต้องดูก็ได้แต่เขาอธิบายเนาะว่าส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยคือแท่งที่ หนึ่ง เกิด trigger bar แต่ว่าจะไม่ได้ buy stop order แท่งที่ สอง เกิด trigger bar ได้ buy stop order และสักพักหนึ่งราคากลับตัวลง เกิดเป็น lower low สาม แท่ง โอเคไหมครับ เกิดเป็น sell stop order เพื่อตั้ง sell stop order ราคาไหลลง แต่โดน sell stop เปลี่ยนเป็น sell order โอเคนะครับ ก็ได้ order sell ไปหนึ่ง order แบบยาวๆ กินอิ่มๆเลยนะครับ แบบนี้เราเรียกว่า V pattern โอเค ผู้เขียนพูดถึงเรื่อง Quick View เกี่ยวกับ เอ็ม เอ ซี ดี Indicator นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ที่เป็น Signal Line กรณีที่เราจะใช้กับฟิลเตอร์มากรองเรื่องการเทรด Breakout ของ อี เอ็ม เอ นะครับ สิ่งที่เราสังเกตนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี Confirmation เนี่ยคือถ้า เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Zero Line เพื่อนๆก็มองหาโอกาสเข้า buy ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ต่ำกว่า Zero Line เนี่ย เพื่อนๆก็มองหาโอกาสเข้า sell สังเกตนะครับ เราใช้งาน เอ็ม เอ ซี ดี ร่วมกับ อี เอ็ม เอ สาม เส้น อย่าลืมนะ อี เอ็ม เอ สาม เส้นก็ต้องเป็น uptrend เอ็ม เอ ซี ดี ก็ต้องเหนือ Zero Line เพื่อนๆจะมองหาโอกาสเปิด buy ได้ เช่นเดียวกัน อี เอ็ม เอ สาม เส้นต้องเป็น downtrend เพื่อนๆจึงจะมองหา เอ็ม เอ ซี ดี ที่ต่ำกว่า Zero Line เพื่อเปิด Order Sell อย่าลืมนะครับ อีกอันหนึ่งถ้าเพื่อนๆใช้งาน เอ็ม เอ ซี ดี ค่อนข้างคล่องแล้วเนี่ย เพื่อนๆอาจจะใช้ เอ็ม เอ ซี ดี Divergence เข้ามาร่วมกันกับการเทรดกับ อี เอ็ม เอ ก็ได้ เอ็ม เอ ซี ดี สูงขึ้น แต่ว่าราคาต่ำลงก็มองหาโอกาส Divergence โอกาสเข้า buy ได้ เอ็ม เอ ซี ดี ต่ำลง แต่ราคาสูงขึ้นก็มองหาโอกาสเข้า sell ได้ โอเคเนาะ ก็เรื่อง Divergence เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูใน YouTube Forex สบายๆนะครับ search คำว่า Divergence ผมสอนประเภทของ Divergence ไว้ค่อนข้างละเอียดละ